ธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่ 9 เพื่อเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก วัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดน ประเทศสวีเดน จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boonnews สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Boonnews กับดิฉันณรดาทิพย์ชักฉลาก ประจำวันอังคารที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรับชม Boonnews ได้ผ่านทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา และทาง facebook.com/boonnewstv ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญจากศูนย์ต่างๆ รวมถึงข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะสำหรับข่าวแรกในช่วงนี้ค่ะ ธรรมทายาทโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ค่ะ เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ได้ประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ ผู้ปกครอง พิธีกรรมในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์อันงดงามและศักดิ์สิทธิ์เป็นไปด้วยความสงบเสงี่ยมสง่างาม ทุกท่านก้าวเดินไปพร้อมกับความปลื้มปิติ และเสียงสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ซึ่งทุกท่านต่างประคองใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อรองรับสายทานแห่งบุญ เพื่อไม่ให้บุญตกหล่น เพราะบุญจากการบวชเป็นบุญใหญ่ที่ได้มาโดยยาก และหลังจากเสร็จพิธีเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ธรรมทายาทได้ประกอบพิธีวันทาเจดีย์ทุกท่านก้มลงกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยความศรัทธา แสดงถึงพลังแห่งกองทัพธรรม ที่พร้อมจะขับเคลื่อนพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกัน และงานบุญในครั้งนี้ได้สร้างความปลื้มปิติให้แก่คณะเจ้าภาพและผู้นำบุญในแต่ละจังหวัด ที่ได้ลงทำหน้าที่ชวนชายไทยมาบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ รวมถึงผู้ปกครองที่ได้ให้บุตรหลานเข้ามาบวชในโครงการ สร้างความปลาบปลื้มปิติในบุญครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ
บรรยากาศในการเวียนพระทักษิณในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าปลื้มใจมากๆเลยค่ะ ได้เห็นธรรมทายาท 3,000 กว่ารูปที่มารวมตัวกันจากทั้งประเทศเลยนะคะ ในการที่มา ร่วมกันเวียนประทักษิณในครั้งนี้ รู้สึกว่าแบบมันเป็นความปลื้มที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ ที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์แล้วการมารวมตัวในครั้งนี้ มันทำให้ทุกคนมีความรู้สึกปลื้มใจมากๆ ที่เรามาได้ทำหน้าที่แล้วก็ชวนคนมาบวชพระในครั้งนี้ค่ะ เป็นภาพความประทับใจที่ยิ่งใหญ่ แบบมหาศาลมาก มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ทำทุกวันนี้ได้ทำให้แบบคนมาบวชพระตรงนี้ เป็นอะไรที่หา ยากได้ยากมากๆเลยค่ะ มีความสุขและปลื้มใจมากๆเลยค่ะ
ก็มีความประทับใจในพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาเวียนประทักษิณวันนี้ก็มาในฐานะของเป็นเจ้าภาพนะคะ โดยที่มีความภูมิใจมากๆตรงที่ว่า อดีตสามีนะคะซึ่งท่านก็มาบวชเมื่อปี 2560 ในโครงการของบูชา มหาปูชนียาการเช่นกันแต่ก็คือเป็นโครงการ แค่1 เดือนค่ะด้วยความที่วัดคงจะสอนเรื่อง ระเบียบเรื่องสะอาดเรื่องวินัยจนท่านคงจะชอบจนทุกวันนี้ก็คือท่านอยู่ที่นี่มาเข้าพรรษาที่3ค่ะด้วยความที่เราเป็นหญิงนะคะในโอกาสของการบวชเนี่ยก็คงจะไม่มี <laughs> ในโอกาสนี้ก็คิดว่าเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังฉะนั้นผู้ชายแมนๆที่มีโอกาสก็อยากให้มาบวชกันเยอะๆเพื่อจะทำให้การสืบทอดพระพุทธศาสนา ในประเทศไทยแล้วก็ได้สามารถจะเผยแผ่ออกไปได้ทั่วโลกค่ะแล้วก็ที่สำคัญ วัดธรรมกายก็สามารถจะจัดกิจกรรมได้ดีมากๆ ประทับใจตั้งแต่การจัด กิจกรรมการเวียนประทักษิณการจัดต้อนรับเจ้าภาพ แล้วก็รูปพิธีกรรมทุกอย่างมีความรู้สึกว่าสมบูรณ์แบบค่ะ
ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้มาเห็นบรรยากาศตรงนี้ แล้วก็ได้มาเดินเวียนประทักษิณตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปลื้มปิติมากที่น้องได้มีโอกาสได้มาบวชกับตรงนี้ เห็นบรรยากาศตรงนี้แล้วทำให้ขนลุกสู้ขึ้นมาเราปลื้มปิติกับตรงนี้ เห็นคณะธรรมทายาทมากมายแบบนี้ค่ะ เป็นโอกาสที่จะมาแบบนี้คือมันน้อยมากค่ะ ไม่ค่อยได้มีโอกาส คือถ้าได้เห็นบ่อยๆก็คงจะดีค่ะอย่างนี้ทำให้เราได้สืบสานอายุพระพุทธศาสนาต่อไป ทำให้ วัดที่ว่าคิดว่าจะเป็นวัดร้างก็ได้มีโอกาสมีพระเข้าไปอยู่ ที่ทำให้พระพุทธศาสนายั่งยืนต่อไป แล้วก็มีธรรมทายาทสืบพระพุทธศาสนาแบบเนี้ยคือโอกาสเนี้ยคืออยากให้มี แล้วก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆ
คณะกรรมการนโยบายป้องกันโควิด -19 วัดพระธรรมกาย ออกประกาศเรื่องข้อปฏิบัติสำหรับบุคลากรที่ได้รับอนุญาตเพื่อออกไปจัดงานอุปสมบทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ภายในประเทศ ทางวัดพระธรรมกายจึงกำหนดข้อปฏิบัติเมื่อออกนอกพื้นที่วัดพระธรรมกาย เพื่อจัดงานอุปสมบทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ระหว่างวันที่ 9-15 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับบุคลากรในองค์กรดังนี้ 1. อนุญาตเฉพาะผู้ที่ออกไปจัดงานอุปสมบทโดยต้องแจ้งชื่อกับเลขานุการสำนักภายในวันที่ 6 ธันวาคม 2. ให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดการปฏิบัติหน้าที่ 3. อุปกรณ์ที่ต้องนำไปด้วยเพื่อป้องกันโควิดได้แก่ เครื่องวัดอุณหภูมิแบบมือถือ 1 เครื่อง หน้ากากสีส้มสำหรับพระอุปัชฌาย์ พระคู่สวด และพระอันดับ 25 ชิ้น หน้ากากสำรองสำหรับสาธุชน 1 กล่อง สเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับสาธุชนล้างมือก่อนเข้าร่วมพิธี 2 ขวด สติกเกอร์ติดหน้าอกสำหรับสาธุชนที่วัดอุณหภูมิแล้ว 4. ระหว่างการเดินทางอนุญาตให้แวะรับประทานอาหาร เข้าห้องน้ำ และซื้อของใช้ที่จำเป็นในงานอุปสมบทได้ 5. งดพักค้างคืนนอกวัดพระธรรมกาย 6. ทุกวันบุคลากรต้องวัดไข้ที่อาสมก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่และหลังจากเสร็จงาน 7. เมื่อเสร็จงานอุปสมบทให้วัดอุณหภูมิต่อเนื่องหลังจากวันงานไปอีก 14 วัน โดยแจ้งอุณหภูมิเป็นรายวันกับเลขานุการสำนัก 8. ถ้าปฏิบัติได้ตามมาตรการข้างต้น บุคลากรเขตในไม่ต้องกักตัว แต่หากไม่ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าว หรือไม่ได้แจ้งผลวัดอุณหภูมิ ทางอาสมจะเรียกเข้ากักตัว 14 วันค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่ 9 เพื่อเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่ 9 เพื่อเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ พิธีกรรมเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าของคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ พร้อมด้วยคณะประธานผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์อันงดงามที่ได้ปรากฏเหตุแห่งความปลื้มปิติ ที่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญจำนวนมากได้มารวมกันสร้างบุญใหญ่ เป็นภาพที่เป็นระเบียบและงดงาม ที่ขบวนอัญเชิญผ้าป่าเคลื่อนเข้าไปข้างหน้าสู่มณฑลพิธี ท่ามกลางสายตาของสาธุชนที่ร่วมอนุโมทนาบุญ หลังจากคณะเจ้าภาพคณะประธานผ้าป่าได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเสร็จแล้ว ทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อเตรียมกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ จากนั้นกริมิตไพศาลทวีชัยถาวร กริมิตสวนีหิรัญยศิริ และกริมิตพรสวรรค์เต็มดวงจิต เป็นผู้แทนคณะกริมิตทั่วโลกนำกล่าวคำถวายผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิด้วยความปลื้มปิติในบุญ สำหรับกิจกรรมงานบุญทอดผ้าป่าถวายกองบุญต้นสมบัติจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช 2563 ของวัดพระธรรมกาย เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานด้านต่างๆ ของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกจำนวน 221 ศูนย์ ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะนำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจชาวโลก วันนี้คณะผู้มีบุญจึงได้พร้อมใจกันถวายกองบุญต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก และเป็นการบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลพระผู้ปราบมาร ซึ่งกิจกรรมงานบุญครั้งนี้อย่างความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ให้แก่คณะผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้มีส่วนร่วมสำคัญในการสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาค่ะ
ก็วันนี้เป็นตัวแทนค่ะประธานหนึ่งในประธานที่ ได้ถวาย ผ้าป่าค่ะกองทุนต้นสมบัติก็เพื่อช่วยเหลืองานเผยแผ่ของทางวัดแล้วก็หลวงพ่อนะคะก็วันนี้ก็รู้สึกว่า ปลื้มที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้สนับสนุนงานของหลวงพ่อแล้วก็ของวัดเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเหมือนเดินทางไป ช่วยเหลือ ทุกๆศูนย์ทั่วโลกได้ด้วยตนเองเพราะฉะนั้นกองทุนนี้ค่ะก็จะสามารถนะคะทำให้ งานของพระพุทธศาสนาแล้วก็หลวงพี่ทุกๆรูปตามศูนย์ต่างๆค่ะได้ สะดวกขึ้นแล้วก็ได้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะก็ปลื้มมากๆเลยค่ะ
ดีใจมากเลยนะคะปลื้มใจในวันนี้ได้มาทำบุญต้นจักรพรรดิมหาสมบัติ เพื่อเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาไปทั่วโลก งานครั้งนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพราะว่าถ้าพระของเราเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศ ได้ไปเผยแผ่ ถ้าไม่มีพระไปเผยแผ่เนี่ยเราจะ ไม่มีพระพุทธศาสนาสืบต่อนะคะ การที่เราเองได้มาทำบุญเราทุ่มเทชีวิตจิตใจมาทำบุญทุกครั้ง แล้วศูนย์สาขาทั่วประเทศเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีพระพุทธศาสนาออกไปเผยแผ่ คนก็จะไม่รู้จักพระพุทธศาสนา ได้เผยแผ่ไปธรรมะไปถึงคนทั่วโลก เมื่อมีธรรมะเข้าไปในใจสันติภาพคงเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอน เพราะว่าการที่เราได้ศึกษาธรรมะได้ศึกษาพระพุทธศาสนาตัวเราเองเนี่ยผู้ศึกษาเราก็ปลื้มเราปิติ เราอยากเป็นคนดีมีศีลธรรม เราอยากให้ประเทศชาติ อยากให้คนอื่นมีความสุข อยากให้สันติภาพเกิดขึ้นแก่ทั่วโลก อยากให้มีมนุษย์มีจิตใจที่งดงาม เห็นการยิ้มแย้มแจ่มใส แบ่งปันเอื้อเฟื้อ เธออยากได้สิ่งไหน ถ้าฉันมีฉันอยากให้เธอ เธออยากได้สิ่งไหน ฉันพอจะให้ได้ฉันต้องให้ เพราะว่าความที่เราเป็นคนที่มีจิตใจอิ่มเอมอยู่ในจิตใจ มีจิตใจที่มีบุญเหลือเฟือล้นเหลืออยู่ในใจ เราก็อยากจะแบ่งปันความสุขนี้ไปให้ พระอาจารย์ท่านก็เป็นตัวแทนของเราไปเผยแผ่ ท่านก็อยากเอาสิ่งเหล่านี้ไปให้คนอื่น ถ้าคุณลองคิดดูสิคะว่าถ้า คนทั่วโลกมีจิตใจที่งดงามเช่นนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติกับโลกของเราคะ รับรองอีกในไม่ช้าสันติภาพจะเกิดขึ้นกับพวกเราแน่นอนค่ะ
ธุดงคสถานพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งได้จัดเป็นประจำทุกเดือน เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรได้สั่งสมบุญร่วมกันค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ห้องแก้วบรรลุธรรม ธุดงคสถานพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก คณะกัลยาณมิตรจำนวนหลายท่านได้พร้อมใจกันร่วมพิธีบูชาข้าวพระโดยทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ณัฐกรสุวรรณโน รองประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกเป็นประธานสงฆ์นำปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่จัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน สำหรับพิธีบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนานแม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรินิพพานแล้ว ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธาอยากจะใส่บาตรกับพระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารอันปราณีต และดอกไม้ธูปเทียนมาถวายบูชา ประดุจพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ การบูชาข้าวพระน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงถือเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจับประมาณมิได้ค่ะ คณะกรรมการตรวจเยี่ยมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินโครงการ Wat Pracharath Srangsook หนกลาง ณ วัดศรีรัตนธรรมาราม จังหวัดสมุทรปราการค่ะ พระศรีวิญญาภรณ์พร้อมคณะกรรมการติดตามตรวจเยี่ยมประเมินผลโครงการ Wat Pracharath Srangsook ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการ ณ วัดศรีรัตนธรรมาราม จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการ Wat Pracharath Srangsook หนกลาง เพื่อพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่สัปปายะ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต และเป็นศูนย์กลางของชุมชนตามวิถี 5 ส โดยมีพระครูปลัดสุวัฒนพรหมมงคลคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม จังหวัดสมุทรปราการ และคณะกรรมการ นำเสนอและให้ข้อมูลต่างๆภายในวัดศรีรัตนธรรมาราม เพื่อให้วัดเป็นสถานที่พัฒนาสังคม ชุมชน และศูนย์กลางในการพัฒนาจิตใจต่อไป ทั้งนี้มติมหาเถรสมาคมได้เห็นชอบตามแผนแม่บทปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา ด้านสาธารณูปการ กำหนดให้ดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข พัฒนาวัดด้วยแนวทาง 5 ส ที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมและเห็นชอบ ให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติดำเนินโครงการดังกล่าว เพื่อทำให้ชุมชนเข้มแข็ง โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางพัฒนาสุขภาวะด้วยแนวทาง 5 ส โดยให้ทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุนการพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และศูนย์กลางชุมชน เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างพระสงฆ์ชุมชน องค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนให้เกิดความเข้มแข็ง และเพื่อจัดการสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ รวมถึงกิจกรรมเชิงพุทธที่ก่อให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างวัดกับชุมชน เพื่อให้วัดเป็นศูนย์กลางชุมชนอย่างมั่นคงและยั่งยืน นำไปสู่สังคมที่ดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะ Boonnews มีสถิติ 10 อันดับแรกในประเทศ และในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่มียอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรสูงสุด ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป 10 ค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศอันดับที่ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 2 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 3 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 4 จังหวัดเลย อันดับที่ 5 จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่ 6 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 7 จังหวัดนครพนม อันดับที่ 8 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 9 จังหวัดสิงห์บุรี และอันดับที่ 10 จังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับที่ 1 นครหลวง 14 อันดับที่ 2 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 3 นครหลวง 1 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 5 อันดับที่ 6 นครหลวง 17 อันดับที่ 7 นครหลวง 7 อันดับที่ 8 นครหลวง 12 อันดับที่ 9 นครหลวง 16 และอันดับที่ 10 นครหลวง 9 ค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ค่ะ คุณสุคนทิพย์ศรีวงศ์ได้รวบรวมภาพกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ติดตามความปลื้มปิตินี้ได้ในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของ World News ค่ะ วันนี้เราได้รวบรวมภาพกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ให้ได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ เริ่มต้นกันที่บรรยากาศของวัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดน ประเทศสวีเดนค่ะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ สำหรับพิธีกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 3:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศสวีเดน โดยคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญสวดมนต์ขอขมาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน เพื่อเปิดโอกาสให้สาธุชนผู้มีบุญได้สั่งสมบุญร่วมกัน และในเดือนนี้สาธุชนที่เดินทางมาร่วมพิธีกรรมที่วัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดนได้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 โดยประธานทอดผ้าป่าคือกัลยาณมิตรปราณีอุดจันทร์และกัลยาณมิตรอรุณหมายซ้อนกลางก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายบาตรและผ้าไตรในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรวรรณาเพชรสันและกัลยาณมิตรสมทรงจุ่มแปงพร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรสั่งสมมหาทานบารมีและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ร่วมกันด้วยความปลื้มปีติในบุญกันทุกคนค่ะ มาต่อกันที่การสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรวัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระและทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดในสหวาระเดือนเกิดค่ะ โดยพิธีกรรมในภาคค่ำเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนร่วมพิธีผ่านระบบออนไลน์ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกันเมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีประธานนำกล่าวภาษาบาลีคือกัลยาณมิตรอานนท์จันทวงศรีและประธานนำกล่าวภาษาอังกฤษคือกัลยาณมิตรตถาธานีหานสนะนอกจากนี้ทั้งสองท่านยังได้เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดในสหวาระเดือนเกิดเดือนธันวาคม พร้อมกันนี้ผู้แทนสาธุชนได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระใบดิกากิตติกิตติโกเจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาเล่าธรรมะเรื่องอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระว่าเป็นบุญใหญ่1เดือนจะมีเพียง1ครั้งเท่านั้นซึ่งเราไม่ควรพลาดบุญนี้และที่สำคัญวัดพระธรรมกายประเทศไทยได้มีงานบุญใหญ่ตลอดทั้งวันคือนอกจากจะมีพิธีบูชาข้าวพระแล้วยังมีพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่ 9 ซึ่งท่านเจ้าภาพทุกท่านก็ได้ร่วมทำบุญดังกล่าวด้วยก่อนที่คณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชนจะได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับสาธุชนที่รับชมผ่านระบบออนไลน์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ได้เห็นภาพการสร้างบารมีของทุกท่านแล้วก็รู้สึกมีความปลาบปลื้มปิติไปด้วยกันเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไรสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรแต่ว่ายอดนักสร้างบารมีก็ยังคงมุ่งมั่นในการสั่งสมบุญบารมีอย่างไม่ท้อถอยค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม World News ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
และในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะก็เน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรและสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมในทุกศูนย์ทั้งในและต่างประเทศสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในทุกช่วงกิจกรรมและให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะและช่วงนี้บุญนิวส์หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือทาง facebook.com/boonnewstv หรือสามารถส่งข้อมูลติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะที่ tvdmcnews@gmail.com และ Line ID Boonnewstv ค่ะปิดท้ายช่วงนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่าสยังกตานิปุญญานิอเวนิยังทนังความดีที่ทำไว้เองเป็นทรัพย์เฉพาะตนสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ